A bullet to my head. Your words are like a gun in hand. You can't change the state of the nation. We just need some motivation.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tiew Mai Krub ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณเป็นเดือน เอาไมค์อะแดปเตอร์ส่งเคมมาเลย ประมาณที่แรก เขาก็ว่าส่งไปเลย ไปไปมารอ 7-14 วัน สรุปแล้วเป็นเดือน โอ้ แย่อยู่ผมก็จะซื้อใหม่ก็โอ้โหราคามันก็ เอาเรื่องเหมือนกัน เท่าไหร่วะ 1,800 1,900 ก็เลยถือโอกาสก่อนหน้านี้ไปเดินเรื่องเอกสารด้วยรถชนยังไม่จบอีก น่าเบื่อมาก แล้วก็ถือเวลาดูแลรถ ทำความรู้จักกับรถอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะมันจะมี การเช็ค service ตามระยะทางนะ แล้วก็การเช็ค service ที่จริงๆผมว่ามันไม่ต้องรอระยะทางถึงหรอก ถ้า service ได้ก็ service เลย อย่างเรื่อง กรอง ผมว่า ไม่ต้องรอ ถ้า service ได้ก็ service ไปเลย ดีอ่ะ ผม service อะไรวะมี ล้างชุดข้าง โหฝุ่นเต็ม จริง ผมเพิ่งมาล้างตอน 6,500 โลนะกับเปลี่ยนกรองตอน 6,500 กว่าโลเนี่ยนะ แต่แรกสั่งกรองแต่งมา อันนี้ไม่ใส่เพราะว่ามีข้อเสียนู่นนี่นั่นก็ยังไม่ได้ใส่ ก็สั่งกรองของศูนย์มา มันที่ร้านเขาขาย 199 แต่ผมซื้อมาก็4 อัน แล้วก็ใช้โค้ดใช้อะไรมันก็เหลือตกอันละ 150 บาท ค่ากรองแต่ง เป็นผ้าก็ 900 ถ้าเป็น ไอ้สแตนเลสอะไรเนี่ย ก็ประมาณ 1,000 1,200 แต่ผมก็ใช้ของศูนย์นี่แหละ 150 ดำก็เปลี่ยน550 บาทเอง จริงๆ 3,000 เปลี่ยนทีได้ 4,000 เปลี่ยนทีมันแล้วแต่เรา <laughs> เราจะเปลี่ยนตอนกี่โล แต่ว่าชุดข้างควรออกทำความสะอาดบ้างนะควรจะล้างบ้างนะ เพราะ 6,500 โลผมนี่คือแบบ ถ้าเปิดฝาออกมาโอ้โหฝุ่นร่วงเต็มเลย ก็คือล้างชุดใหญ่ไปเลย ล้างได้ก็ล้างนะรถเรา ไม่ต้องรอระยะทาง พอกองนี้รู้สึกว่า ตามระยะมันจะเปลี่ยนตอน 12,000 มั้ง คือดูนะก็เปลี่ยนไปก่อนเลย ผมเพราะมันดำปืดมากอะ คือแบบไม่รู้มันจะ กองอะไรได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ้าดำขนาดนั้นนะ อ๋อติดไฟแดงด้วย90 วิ ก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน มันจะมีอะไรนะหลักๆก็ไม่มีนะที่แรกก็จะเนี่ยแหละ ถอดเบรกออกมา ทำความสะอาดหน้าด้วยนะ ผ้าเบรกอะไรเงี้ย ผมมาดูมาทำความสะอาดนั่งเพราะ ข้างหลังนี่มันน่าจะโดนฝุ่นโดนอะไรเยอะหน่อยๆ <laughs> เยอะไม่หน่อยน่าจะมาก แต่ทำไม่เป็น ชุดข้างนี้ผมก็ให้พี่ผมสอน <laughs> ผมก็ทำไม่เป็นไอ้เรื่องรถนี่ผมแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยก็ให้พี่เขาสอน เพราะพี่ผมนี่แม่งทำเป็นหลายอย่าง อุปกรณ์ก็ไม่ต้องซื้อเพราะของพี่ผมมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆใน YouTube อะไรมีสอนหมดนะว่า ทำอะไรยังไงก็ลองดูกันนะครับ แล้วก็พวกของแต่งอะไรที่ เราจะแต่ง นอกเหนือจากของศูนย์ก็ดูดีนะผมว่ามัน ของเดิมมันก็น่าจะทนสุดแล้วอะ ไปเปลี่ยนแล้วมันอาจจะดีแต่มันก็มีข้อเสียอยู่แหละ อย่างกองเขาว่าอากาศมันเข้าดีขึ้นมันก็ อะไรมันก็ดีขึ้น แต่ว่าเขาก็ว่ากันว่านะว่า ฝุ่นอะไรเงี้ยมันกองไม่ดีเท่าของศูนย์หรอกของศูนย์มันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ข้อดีของตัวนั้นก็คือ มันล้างทำความสะอาดได้ แต่ก็ อันละ200แต่ผมซื้อมา150ผมว่ามันก็ ผมเปลี่ยนดีกว่าผมไม่ ต้องไปซื้อน้ำยาอะไรเพิ่มเติมที่จะมาแบบ มาทำอะไรมันนะ ซื้อใหม่เปลี่ยนจบ เพราะผมว่าของศูนย์นี่มันก็น่าจะโอเคนะ มันน่าจะชัวร์สุดอะ เพราะเขาคงผ่านการวิจัยอะไรมาแล้วนะ กองอะไรผมก็ใช้ของศูนย์นะ ถึงมันจะ500 กว่าบาทแต่ผมว่า มันไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยอะ น้ำมันเครื่องก็ของศูนย์แรกของศูนย์หมดเลยผมเน้นของศูนย์ แต่ใช้ตัวที่มันเกรดดีๆก็ น่าจะเพียงพอ ก็อยู่ที่ตัวเรานะว่าเราจะใช้ อะไรยังไงแต่ผมว่ามันน่าจะจบแล้วแหละ เพราะมีประสบการณ์หลายอย่างคือของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วแค่ ทำนู่นนี่นิดหน่อยก็น่าจะโอเคอะไรประมาณนั้น แล้วก็จริงๆผมอยากฝากเรื่องนึงแบบ เข้มๆเลยนะ <laughs> ไอ้เรื่องประกันผมว่า ขอร้องก็ให้ทำเถอะ จริง อ๋ออีกหน่อยไอ้เรื่องของเครื่องอะที่มันประกันอะ ประกันเครื่องยนต์ผมว่า ของเดิม ชัวร์ๆเช็คการเช็ค service อะไรเงี้ยผมว่า เช็ค service เนี่ยแหละของศูนย์น่ะถึงจะ อะไรยังไงผมว่า ศูนย์มันก็น่าจะชัวร์สุดอะเพราะ ผมว่าผมเจอร้านที่ มัน service โอเคแบบโอเคดีอะ ถึงว่าข้างนอกมันจะถูกกว่าอะไรเงี้ย เอา กองเอาอะไรที่เราซื้อไปได้มาเปลี่ยนให้ได้แต่ว่า น่ะเช็ค service ในศูนย์อะโอแล้ว มองอะไรวะ เพราะมันได้ประกันเครื่องไม่ขาดไม่อะไรเงี้ยมีปัญหา พอเจอบางร้านทำไม่ดีมัน ก็ไม่รับประกันอะไรให้เรานะก็เนี่ยแหละศูนย์ชัวร์สุด มีการรับประกัน แล้วก็ประกันเนี่ย อุบัติเหตุ <laughs> ผมว่าทำเถอะครับ2 บวก 3 บวกก็ทำไป โอ้ร้อนนะวะ เพราะ เนี่ยอย่างผมอะเจอปัญหาแบบปวดหัวมากเลย รถชนตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนนะปีที่แล้ว ป่านนี้ยังไม่จบเลย แบบค่ารักษาพยาบาลอะไรผมสำรองจ่ายออกไปหมดนะถึงว่าจะเบิก บริษัทกลางได้อะไรเงี้ย คู่กรณีแม่งไม่มีอะไรเลยเอกสารแบบ รถภาษีพรบขาดตัวคนขับ ไม่มีใบขับขี่ ประกันเขาก็ไม่มี และประกันของผมก็ไม่มี แต่ผมเป็นฝ่ายถูก ตามเอกสารว่าเขาเป็นฝ่ายผิด แล้วยินดีจะชดใช้ทำเอกสารการตกลงชดใช้หนี้กันโอ้โห มีทุกอย่างแต่ก็ ยังได้เงินไม่หมดเลย จากที่แรกจะขอผ่อนพอขอผ่อนเพื่อ10 วัน 20 วันนะเป็นขอ ยืดไปอีกหน่อย เป็นวันที่ 1กับวันที่ 16ไปมาก็จะให้เป็นก้อนขอให้เป็นก้อนดีกว่า พอถึงให้เป็นก้อนก็จะขอผ่อน คือมันยืดเยื้อเพราะ ตั้งแต่วันที่16 16 ธันวานี้ เขาไม่ได้ผ่อนผมเลยนะ ไม่ได้ผ่อนต่อจะให้เป็นก้อน จริงๆตั้งแต่วันที่16 ธันวา ถ้าว่าให้ผมอาทิตย์ละพันนะป่านนี้มันหมดไปแล้ว ถ้าแก่ก็ว่าลูกน้องหนีไปแล้วนะ แล้วจังหวะนั้นผมแม่งคิดยังไงไม่รู้ไปตามหามัน ตามหาแบบถามตั้งแต่หน้าปากซอยยันท้ายซอยว่าเจอคนอะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหม พอไปตามปุ๊บเจอจังหวะมันอยู่ข้างหน้าพอดีเพราะมันเหมือนแบบ ไอ้คนลักษณะเนี้ยมันมีอยู่คนเดียวนะทั้งในซอยโอ้โหผมตามหาสักพักหนึ่งอะ พอเจอปุ๊บมันไปจังหวะที่มันอยู่ข้างหน้าพอดี ผมว่าโรงงานมันน่าจะมีข้างในแต่ <laughs> มันอยู่ข้างหน้าพอดีถ้า จังหวะที่ผมไปแล้วไม่เจอมันอยู่ข้างหน้านะมันก็คงไม่ออกมา จังหวะเจออยู่ข้างหน้าปุ๊บมันก็หลอนๆนะทำตัวไม่ถูก มันก็ไปเรียกลูกพี่มาเฒ่าแก่มา ผมก็ถามเฒ่าแก่เอ้า ไหนว่าพี่บอกลูกน้องหนีไปแล้วไง มันก็บอกอ๋อ มันมาแล้ว <laughs> คือแบบก็จะอารมณ์ว่ามันยังแถบอกว่าลูกน้องมันมาแล้ว เพราะตอนที่มันนัดผมมันจะให้ผมหมดตั้งแต่วันที่5 มกรามันบอกคำเดียวนะวันที่5 มกราให้ทั้งหมด ก็คือแม่งพูดแบบโอ้โห ผมว่า5 มกราก็5 มกราพอวันถึงปี5 มกราแม่งบอกลูกน้องหนี ผมก็เลยไปตาม เนี่ยล่าสุดก็บอกจะให้ผมหมดตั้งแต่วันที่16มีนานะ ก็ไม่ให้ แม่งจะขอผ่อน ผมก็บอกโอ้โหมันไม่ใช่เวลาที่จะผ่อนแล้วนะนัดผมแบบเป็นเด็ก แม่งให้ผมมา 5,000 บอกเอ็งอย่าเรื่องมาก <laughs> เพราะว่างั้น อ๋อเฮียบอกเอ็งอย่าเรื่องมากเรื่องมากก็เฮียละมึงเป็นคนนัดกูเองว่ามึงจะให้กูวันนี้วันนี้พอถึงเวลามึงจะมาผ่อน แม่งบอกผมเรื่องมากไอ้เวร แล้ว ผมให้ตำรวจเขาส่งหมายเรียก ไปไอ้นี่มันเลยไง ที่ทำงานมาเลยตำรวจก็บอกอ๋อเดี๋ยวให้ สายตรวจเขาส่งหมายเรียกไป ที่ทำงานมาเลยหมายที่สองเพราะหมายแรกส่งไปที่บ้าน คุณมีลำเนามันก็ไม่ตอบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ จะให้ส่งหมายไปตั้งแต่วันที่17มีนา แต่นี่ยังไงไม่รู้ตำรวจเขาไม่ได้ส่งไปเพราะว่าเขายังไม่ว่าง คุยกับแล้ววันเพราะวันที่16อ่ะตอนที่มันให้มาบอกจะเรื่องมากมันบอกว่า เนี่ย ถ้าเหนือจากนี้จะไม่ให้แล้วนะถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาแต่มันไม่ได้พูดน้ำเสียงแบบอย่างเงี้ยมันกวนส้นตีนอ่ะ ผมก็เลยบอกไอ้เหี้ยจะให้ฟ้องก็ให้ตำรวจเขาส่ง หมายเรียกไปที่ทำงานมาเลยกันให้มันมาสอนอมาเซ็นอะไรเพื่อที่ตำรวจเขาจะส่งเอกสารที่จะฟ้องศาลต่อไปอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์แต่มันก็ประมาณนี้แหละ ของผมจริงๆถ้าคนมันกลัวตีจริงๆใช่ป่ะ ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยผมรักษาได้30,000เนี่ยผมสามารถที่ แบบรักษาเต็มจำนวนก็ได้นะเว้ยเพราะยังไงมันก็ต้องชดใช้ใช่ป่ะล่ะ เพราะยังไงของบริษัทกลางมันต้องไปฟ้องร้องเรียก อะไรจากมันอยู่แล้วอ่ะ นี่คือแบบอะไรก็ไม่อะไรสักอย่าง แล้วก็อะไรอีกอะ ไม่รู้จะเอายังไงกับคนพวกนี้เหมือนกัน จริงๆถ้ามันไม่โดนสังคมลงโทษเนี่ยอย่างว่าแหละมันไม่รู้สึกหรอก ถ้ามันไม่โดนกับตัวกับครอบครัวมันนะ เนี่ยทำไปเถอะทุกคน มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราทั้งนั้นนะมันไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวใครเลย ถ้าคุณแบบบาดเจ็บหนักมาเงี้ย มันมีค่ารักษาพยาบาล ไม่ต้องแบบมาโอ้โหยืมกู้หนี้ยืมสินมา ของผมอะยังดีที่ว่า มีเงินสำรองไว้ ส่วนหนึ่ง ไม่ต้องไปหยิบยืมที่จะมาซ่อมรถหรือไม่ได้เจ็บหนักที่ จะต้องแบบมารักษาตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าต้องมารักษาตัวเองก็โอ้โห แย่เลย คลิปนี้ก็ น่าจะได้อัพ ประมาณวัน <laughs> อังคารหรือพุธ ถ้ารับหลังจากอังคารหรือพุธแสดงว่า ธุระที่ผมไปทำนี่ก็ทำผิดแล้วกัน เพราะผมจะทำเรื่องเกณฑ์ทหารไงเพราะมันนี่มันเลยมาหลายปีแล้วอะ ที่ไม่ได้ไปเกณฑ์อะ ก็ผ่อนผันอะไรมั่ง ปีนี้ก็ว่าจะเคลียร์ให้มันจบๆไป เพราะว่าถ้า ไปเกณฑ์ปีหลังๆแล้วมันเกิดเหตุฉุกละหุกมาเงี้ย ดันเป็นเข้าไปอีกโอ้ไม่ไหว ร่างกายเราอายุเยอะไม่ไหวหรอก <laughs> จะเป็นทหาร แดดเปรี้ยงเลยนะเนี่ย นี่ขนาด มีแว่นกันแดดนะในหมวกโอ้ แสบหน้าแสบอะไรไปหมด แดดมันร้อนจัดอะ มันทะลุโม่งออกมาเลย นี่ต้องไปดูสถานที่นะว่าเกณฑ์ที่ไหน รู้แต่ว่ามันอยู่วัดสันเพชรแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ตาม Google Map มันจะข้ามสะพานไปหน่อยหนึ่งแล้วเลี้ยวตรงไหนไม่รู้ ก็ต้องไปดูนะ ก็ยินดีด้วยนะ <laughs> สำหรับคนที่ ผ่านเกณฑ์ทหารแล้วไม่ติดจริงๆก็มาแชร์ประสบการณ์ได้นะ ว่ามันเจออะไรมั่งไม่รู้ในการเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ย เพื่อเป็นประสบการณ์แก่เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะ ฮัลโหล
เออ
เมื่อกี้หลง ไปกลับรถมา เดี๋ยวซ้ายนี้ ไปตามทาง จะได้เจอวัดแล้ว เพราะผมต้องมาดูทางก่อน เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเลทเดี๋ยวอะไรมีปัญหาอีก คลองวัดสันเพชร เข้านี่แหละ น่าจะตรงนี้แหละ โอเคดูเรื่อง
One eternity later.
จอดไหนดีวะ
Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase.